คือผมได้จูงหมาที่บ้านไปแล้วอยู่ๆผมจะสลับให้เพื่อนมาเป็นคนจูงหมาแทนก็คือเปลี่ยนเจ้านายกระทันหันนะครับสวัสดีครับผมยอด Gluta Story และนี่ก็คือรายการมหึหมา อี พี นี้นะครับหลังจากที่เราห่างหายกับการแกล้งหมามานานนะครับวันนี้เราจะกลับมาแกล้งหมาอีกรอบนะครับคือผมได้จูงหมาที่บ้านไปแล้วอยู่ๆผมจะสลับโดยให้เพื่อนมาเป็นคนจูงหมาแทนก็คือเปลี่ยนเจ้านายกระทันหันนะครับจะให้เพื่อนผมแอบที่หลังรถคันนี้นะครับ เป๊กครับผม
สวัสดีครับ ผมยอดกูต้าตอรี่ครับผม
โอ้ยมึงคนต่ำสวัสดไม่ใช่อันนี้รายการ
อ่า
อันนี้อันนี้เพื่อนนะครับผมอาจจะขายอะไรบ้าง
อ๋อไม่ขายแล้วครับ
มีไอจี มีอะไร
ไม่มีครับไม่มี
มีมีแฟนไหมครับ
อ๋อมีนะครับมีนะครับ
อ๋อ ตอบช้า <laughs> ดูครับการแต่งตัวเราจะแต่งหลอกหมามีแว่นใส่เสื้อเหมือนกันกางเกงเหมือนกันนะครับแต่ความหล่อก็แพ้ผมไปนิดนึงนะครับผม
ไม่จริงครับ
แอบอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปรับหมานะครับทุกคนจูงมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะให้เป๊กสลับปุ๊บปุ๊บผมก็มาแอบแทนใช่ไหมเป๊กก็แบบจูงนะไปอย่างนี้หมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหมาก็เดินแล้วมันก็หันมาอีกทีก็อ้าวนี่มันใครเนี่ยแล้วก็จะเกิด reaction ที่แบบเราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบที่เราคิดไหมนะครับไปถ้างั้นเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า อ่ะดมดมไปดมไปอ่ะเดินไปเดินไปค่อยๆค่อยๆตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาดมไปก่อนนะครับ ตอนนี้เป๊กก็ค่อนข้างนิ่งมาก เรียกได้ว่าแอบแนบรถนะครับกูตาไปแล้วครับตอนนี้ไป เฮ้ย กูต้ายังไม่เห็นว่าเป็นเป๊กครับตอนนี้
ต่อ นี่พ่อพ่ออยู่นี่
ตาพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่มั่วแล้วก็ไปทำอะไรนะมันพี่เป๊กฮะ ฮะ เออ เขินเขินเขินไม่ต้องเขินก็สรุปว่าของกูต้าก็ผ่านนะครับ เก่งมากเลย
มันก็งงแหละมันว่าใครวะเนี่ยกูมึงไม่ใช่พ่ออะไรกัน
งง
หล่อกว่าเจ้าของอะไรเงี้ยมาพูดอย่างนั้น
เอ้ยอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงเออเนาะเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ตอนนี้เป็กก็ประจำตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล่ำออกมาแล้วครับตอนนี้ว่าไงลูกมาเลย ไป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  เดี๋ยวผมจะ ให้เขาได้ผ่อนคลายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะตื่นเต้นอยู่ โอเคล่ำไปลูกไปเป๊กแอบดีๆนะเป๊ก เออไปเลยไปเลยลูกเออไม่มีอะไรหรอกนู่นนู่นนู่นไปดูดินะตรงนู้นมีอะไรนะเห็นไหม ไม่มีไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปไป ไปแล้วไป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 เออไป
ไปลูกไปลูกไปแล้วลูกลูกไปแล้วลูกลูก ลูกอ่ะลูกนี่ ว่าไงลูกน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยไปลูกไป
โอ้ยอะไรวะ ปัญหาคือไอ้เป๊กโผล่หัวมาแล้วหมาเห็นครับเมื่อกี้
โอ้เห็นเลยเหรอเห็นเลยเหรอ
เห็นก็สำหรับกอลัมน์นะครับ fail ไม่สำเร็จนะครับผมลองตัวต่อไปนะครับไป ตอนนี้จัมโบ้ออกมาแล้วครับผมโอ้ยไปโบ้ลุกไป ไปไป ผมพยายามให้เขาเบี่ยงเบนความสนใจไปทางด้านขวานะครับเพราะว่าจะได้ไม่ไปมองเป๊กเอ้ยก็เนียนอยู่เป๊กเนียนอยู่นะครับตอนนี้โบ้มองทางด้านขวา และตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินมาถึงที่รถ ผมจะจูงให้โบ้นำหน้าไปนิดนึงนะ
ว่าไงลูก
ไปกับเขาเฉย
ไปโบ้ลูก น่ารักจังเลยโบ้
อยู่นี่
อ้าวไปไว้เลย ไปลูก
พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่
พอยอดพอยอดอยู่นี่อย่าหันลูก
แต่อย่างที่รู้ก็คือจัมโบ้เนี่ยเขาเป็นหมาที่ค่อนข้างเข้าได้ทุกคนแต่เมื่อกี้ก็มีการหันมามองพ่อมันนิดหน่อยนะฮะก็ยังดีใจ โบ้ <laughs> มานี่พ่ออยู่นี่เฮ้ยเมื่อกี้หนูไปกับใครอะฮะเอ้าไปกับใครมาทำไมหนูถึงสมยอมอะ มันไม่ใช่พ่อนะฮะไปกับพี่เป๊กมาเลยเหรอ เออ
มันกระตุกกระตุกนิดนึงแต่มันก็ไม่สนใจอะพอพูดว่าแบบไปลูกเนี่ยมันก็ไปเลย
<laughs> หนูจะเป็นลูกคนอื่นไม่ได้นะลูก <laughs> ก็สำหรับจัมโบ้ก็ผ่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันครับ
ไปลูก กินลูกไป
ชิน พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
ชิน
พ่ออยู่นี่
ชิน
พ่ออยู่นี่ ชิ้น
พ่ออยู่นี่ชินพ่ออยู่นี่มาอ้อนพ่อก่อน
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่ชิ้นจำพ่อได้เปล่า
ชินมานี่เร็ว
ชิ้นพ่ออยู่นี่ชิ้นชิ้นพ่ออยู่นี่
หาพ่อก่อนเร็ว <laughs> อยู่นี่อยู่นี่เออพ่ออยู่นี่ลูกจอจอจอโอเค ไปไหนเมื่อกี้ทำไมไปหาใครโอ้โห สรุปว่าลูกชิ้นก็ผ่านนะครับผ่านผ่านเก่งมากลูกขอมือหน่อยคะโอเคโอเค เขาจะเป็นหมาที่ค่อนข้างระแวดระวังตัวเขาจะมองซ้ายมองขวาฟังนู่นฟังนี่ตลอดเวลาเราอาจจะแบบแกล้งเขาไม่สำเร็จนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราก็จะลองดู ไปไป เดินไปเร็วไปเร็ว ไปทางนี้เร็วไปเร็วเดินเดินนำหน้า ไปเงียบๆนะ เดินเลยรถไปหน่อยแล้วค่อยออกมา อะไรอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตอนนี้เด่นงงมากนะครับทุกคน ไปไปไป ผมว่าไม่ได้แล้ววะเอาจริงๆวะไม่ได้แล้ววะสรุปว่าการ์เด้นนะครับแกล้งไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า sense นะครับไวมากคือยิ่งกว่า sixth sense นะครับรอบรู้ทิศทางใครโผล่มานิดหน่อยเขาก็รู้นะครับมีความขี้กลัวสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปฝืนเขานะครับก็สรุปก็คือของการ์เด้นไม่สำเร็จนะครับ เก่งมากไปไปไป โอ้โหมีความตื่นเต้นมาก พยายามลากผมแล้วก็กัดสายจูงกัดสายจูงทำไมกัดเพื่อ วันนี้จะได้ไปไหม เออค่อยๆเดิน
เขามีหมานะลูก อย่าอย่าอย่าสู้เขาลูกไม่เอา ไม่เอาไม่สู้ลูกไม่สู้ลูก
นิมพ่ออยู่นี่นิม
เอ้ยน่ารักจังลูก เออย้อนเรียกเลยย้อนเรียกเลย
ไอ้นิมกระโดดใส่เป๊กแล้ว นิม พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่เอ้า
พ่ออยู่นี่
อยู่นี่ พ่ออยู่นี่เห็นไหมไม่ใช่พ่อเฮ้ย ไปหาใครมาน่ะไปหาใครมาเฮ้ย ไปดีใจกับใครมาไปดีใจกับใครมา
เป็นหมาที่ดุดัน
เดี๋ยวเดิน
มีพลังทรงพลังมากครับ
จากที่เห็นคือ react ของเขาจะไม่ได้ช็อกปะไม่ได้ตกใจค่ะ
ไม่ได้ช็อก
แต่ว่าแบบ
เขิน
เขินนิดนึงเขินเขินแล้วก็แบบทำเป็นแบบเอ๊ะดีใจแก้เขินนะงงฮะก็เขินอยู่หน่อยๆแต่ว่าก็ยังแบบว่าอะไร
เออมีความเขิน เออใช่มีเชิงดีใจ มีเชิงมีเชิง
มีเชิงอยู่ชั้นเชิงยังแบบ ไม่แสดงออกมากอะไรอย่างนี้นะฮะแหมทำมาเป็น
มาหาพ่อมาลูกมา
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
พ่อยอดพ่อยอดอยู่นี่
นี่พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่นี่
หาวหาว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม หนึ่งโอ้ยกรีดกรีดไอ้ได้ออกจากบ้านดีใจนะครับไปไปไปดมดมดมอ่ะให้ผ่อนคลายก่อนลูก ตอนนี้เราเดินมาที่ ใกล้ถึงลองกองแล้วนะฮะ เออเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะตอนนี้เกิดการประท้วงครับนวลประท้วง แล้วเดี๋ยวผมจะเดินมาทางนี้นะ
นวลลูก
นวล นวลพ่ออยู่นี่ นวล ตอนนี้นวลกรี๊ดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าบอกไม่ใช่เจ้านายนะฮะ
พ่อเองนี่พ่อเองทางนี้
นวล โอเคพ่ออยู่นี่โอ้ ใครใครแกล้งหนูไอ้เป๊กเหรอเป๊กแกล้งเหรอโอ้โหรีบมาอ้อนเลยนะครับทุกคนก็สรุปนะครับนวลไม่พอใจอย่างมากในการเห็นเจ้านายตัวเองเป็นอย่างนี้นะครับผม
ครับจริงๆเขาพอใจแหละครับเขากรี๊ดทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวเพราะว่า
ในความหล่อ
โอ้ ก็อย่างที่เห็นนะครับกรี๊ดแรงมากนะครับเป็นไงบ้างลูกนะ ไปอยู่ไหมไปอยู่กับเจ้านายคนนี้
มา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 หาพ่อมาลูก
นะขากถุยใส่แล้วไม่เห็นเนาะ <laughs> คุณนายคาร่าก็ผ่านนะครับผมแกล้งสำเร็จเก่งมาก ไปไปเที่ยวกัน โอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือการแกล้งหมาเปลี่ยนเจ้านายนะครับซึ่งสำเร็จบ้างหรือว่าไม่สำเร็จบ้างก็จากวันนี้คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าเป๊กเนี่ยมาบ้านเราบ่อยด้วยเนาะใช่ไหม
ครับแล้วเป็นคนที่น่าไว้ใจด้วยตอนนั้น
น่ากระทืบไปดิ <laughs> ก็คือเป๊กเนี่ยน่าจะแบบหมาน่าจะผ่านผ่านตามาบ้างแล้วอะไรอาจจะแบบจำได้บ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็พอได้ทดลองนี่เหมือนรู้ได้ชัดขึ้นนะว่าเหมือนหมามันมีสัญชาตญาณที่แรงมาก
แรงมากครับใช่ครับ
ใช่ป่ะ คือขนาดเป๊กต้องถอดรองเท้าอะเพราะถอดรองเท้าย่องเดินแล้วอะแบบบางตัวก็ยังได้ยินนะครับเป็นไงบ้างครับเป๊กสำหรับที่ได้มา
อืม ใช่ครับ อืม เหนื่อยครับ <laughs>
เฮ้ยเป๊กนี่เป๊กนี่เป็นเป็นคนเป็นที่ปรึกษาของตอนทำรายการนะ
อ่าไม่ใช่ครับ อ๋อได้ใช่ใช่
ใช่แต่เป๊กไม่แนะนำบอกว่าอย่าทำเลยเป๊กบอกงี้ไง
ใช่ใช่อย่าเลยมึงเลิกไปเถอะ
ถุย <laughs> และสำหรับวันนี้รายการมหึหมาต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากช่องนะครับช่อง
สวัสดีครับฝากช่อง Gluta Story นะครับคือผมยอด
ช่อง
อ๋อ